สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานโต YouTube คือเก่าเด้อค่ะนะคะ สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะ FC น้องหล่านะคะ เป็ดน้อยคือเก่านะคะ FC น้องหล่าเนาะนะคะ FC พี่พลอยนะคะ FC ทั่วโลกเนาะ ทุกๆ ท่านเนาะ ก็นั่งคุยกันคือเก่านั่นแหละ บ่มีหยังดอกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องหล่าคือเก่าเนาะนะคะ บ่ต้องไปสนใจเด้อน้องหล่าเด้อนะคะ บ่ต้องไปสนใจเนาะนะคะ ไปให้ไกลบินให้สูงนะคะ <laughs> ไปให้ไกลบินให้สูงนะคะ FC น้องหล่าเนาะนะ คนที่มันนินทาอยู่นะคะ ตอนนี้มันกำลัง <laughs> คนที่มันนินทาน้องนะคะ ตอนนี้มันกำลังหนาวๆ ร้อนๆ แล้ว ว่าจะเดี๋ยว โอ๊ย คือยังกับฝนสิตกวะ ลมแฮงๆ มืดตึ๊บเลยข้างนอก โอ้ย ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อนะคะ รักษาสุขภาพกันเด้อนะคะ น้องหล่านำเด้อนะคะ รักษาสุขภาพเด้อนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลง แม้กระทั่งพี่พลอยเองนะคะ FC ทุกๆ ท่านก็บ่ค่อยสบายกันเนาะนะคะ ตอนนี้เนาะ เข้าใจอยู่นะคะ ว่าอากาศมันแปรปรวนเนาะนะคะ เอิ้นฝนเดือน 3 แม่นบ่ ฝนเดือน 3 นะคะ เพราะว่าฝนแรกที่คนจะบ่ค่อยสบายกันเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหล่าเด้อนะคะ ไอ้พวกที่ว่านินทานะคะ น้องหล่าต้องบินให้สูงนะคะ ต้องไปให้ไกลนะคะ ไอ้พวกมันตอนนี้ก็กระอ้วกกระอากกันแล้วนะคะ ร้อนๆ หนาวๆ กันแล้วนะคะ <laughs> ตุ่มนะคะ เป็นบางกลุ่มนะคะ บ่ได้ว่าไผดอกเนาะ บางกลุ่มนะคะ ตอนนี้ก็ร้อนๆ หนาวๆ แล้วเนาะนะคะ ก็เฮ็ดโตเขาเองเนาะ เขาก็นินทาเนาะ เขานินทาโตเขาเองนะคะ เขาว่าจั่งใดก็ได้ส่ำนั้นเนาะนะคะ ตอนนี้ก็มุ่นอุ้ยปุ้ยนะคะ คนบางกลุ่มนะคะ ตอนนี้ก็มุ่นอุ้ยปุ้ยนะคะ บอกแล้วนะคะ ว่าอย่าเอานะคะ อย่าเอามาชนะนะคะ อย่าเฮ็ดอีหยังก็ตามแต่ บ่ต้องเอามาแข่งกัน บ่ต้องเอามาชนะนะคะ บ่ต้องเอาความที่ว่า กูสิเอามัน กูสิเอามันมาฆ่าอีไหลโดยตรง ว่าซั่นเด้ เว้าคำเนี่ย ข้อยจำได้เลย จะเอามัน จะเอามันขึ้นวงให้ได้นะคะ เพราะว่ากูจะเอามันมาฆ่าอีไหลโดยตรง ว่าซั่นเด้ เว้าคำนี้เลยนะคะ แล้วผลสุดท้ายเป็นจั่งใดน่ะ ตีลังกาเลยนะคะ ตกคลอง ตกหลุม ตกคลอง เจงเงงนะคะ ตีลังกากันเป็นแถวๆ ไปโลดนะคะ ตีลังกาเป็นแถวๆ กันไปโลด บ่จักว่าอีหยัง บ่เข้าใจคือกัน พวกเจ้าก็นินทากันนะคะ ว่าสารพัดที่จะว่าเนาะ กูจะเอามันมา กูจะเอามันขึ้นวงให้ได้ จะเอามันขึ้นวงให้ได้ ว่าซั่นเด้ ต้องเอามันขึ้นวงให้ได้นะ ว่านักร้องคนนั้นนะ ว่าซั่นเด้ กูจะเอามันมาฆ่าอีไหล ต้องให้มันได้มื้อนี้ซ้ำ ต้องให้มันได้มื้อนี้ซ้ำนะ ต้องเอาวันนี้ให้ได้ ว่าซั่นเด้ ผลสุดท้ายเป็นจั่งใด มาสองเทื่อสามเทื่อ ก็ตกคลองทั้งสองเทื่อสามเทื่อนะคะ พอแล้วงานแล้วนะคะ ก็หงายท้องกันจะงงจะเงง ก็เพราะว่าไอ้เรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละนะคะ ก็บอกแล้วว่าคิดดี ทำดี สิ่งดีๆ ก็จะตามมา แต่คิดบ่ดี จิตใจบ่ดี คิดบ่ดี ก็ต้องตีลังกาลงคลอง หงายท้องหงายไส้กันจะงงจะเงงคือเก่านั่นแหละ เจ้าไหนข่อยก็สิว่าบ่ถูกเนาะนะเจ้าคิดกันเองนะมันก็เป็นนะเพราะตอนนี้นะคะ มุนกันอุยปุยนะคะบ่อยากฮู้ดอกนะคะ แต่ว่าแบบหลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนก็เว้ามาให้ฟังเนาะเออมันเป็นอีหลีโว้ยว่าซั่นเด้อ เออ คนที่เคยว่าน้องมาประจำเคยด่าน้องมาจำทุกมื้อนี้นะคะ ถอยกันเป็นแถวนะคะ ถอยกันหงายคงหงายท้องกันเป็นแถวนะคะ แบบว่าโอ้ยนะคะ ประจานตัวเองกันอยู่เนี่ยตอนนี้นะคะ ก็บอกแล้วนะคะ บอกว่าบ่อยากให้เว้านะคะบ่อยากให้เว้านะคะบ่อยากให้เว้าเรื่องน้องบ่อยากให้เว้าเรื่องคำหล้า น้องหล้าก็คือลูกหลานพญานาคนะที่บอกให้นะคะใครที่ไปว่าได้บ่เห็นโตเห็นจริงก็จริงอะนะบ่เห็นบ่เห็นเออนี่อย่างนะอย่าลบหลู่พูดอะไรอย่าลบหลู่มันเป็นจริงนะคะ ลูกหลานพญานาคนะจะบอกให้นะคะศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะบอกให้ ศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะจะว่าแต่ว่าจิมาว่ากันง่ายๆคนทุกทายนะคอยเห็นเมื่อคอยเบิ่งพวกเจ้านะบ่มีความเกิดกับสักคนเลยนะคะ เออนะคะบ่มีความเกิดบ่มีอีหยังกับสักคนหงายท้องหงายใส่กันนะคะ สาวใส่กากินกันอยู่นั่นแหละนะคะ แล้วก็บอกว่าแล้วก็เว้ามาก็มันก็ยังมีหลงหลงมาอยู่มันก็ยังด่าคือเก่าหลายสองผู้ชายอีกคนหนึ่งน่ะมันก็ยังด่าคือเก่ามันคือคนเก่าเนาะมันก็ว่าคือเก่าล่ะ มันก็ยังแขวะคือเก่าน่ะ อีไหลอีไหลอยู่อีคำหลาอยู่ มันบ่ดังดอกว่าแต่เด็กมันบ่ดังดอกนะคะ ทุกมื้อนี่มันเงียบจีรีอยู่เอ้ยผู้ใดเนาะเงียบจีรีนะคะ เออที่ว่าคำว่าเงียบจีรีนี่ก็เพราะพวกเจ้านั่นแหละนะคะ เพราะว่าพวกเจ้าบ่เว้ากัน3-4มื้อนี่นะคะ เพราะว่าพวกเจ้าบ่เว้ากัน3-4มื้อนี่นะคะ เพราะว่าเรื่องมันก็เลยปกติ ปกตินี่บ่แม่นว่าเงียบเด้อค่ะนะคะ พวกเขาพลังบวกเป็นกำลังใจให้น้องตลอด งานก็เข้ามาเมื่อวานนี่เห็นบอกว่า8งานที่เข้ามา งาน8งานนะคะ ของเดือนมีนาที่เข้ามา ตอนนี้ก็ให้น้องหล้าไปเลือกเอาว่าสิตกลงเอาแบบไหน ให้เขาไปเบิ่งงานน้องกับเขามาตลอดไปเห็นเขาเงียบจีรีสักคำนึงก็เห็นเว้ากันมัน สูอย่าเว้าหลายเด้ออย่าดูถูกคนหลายนะคะ ถ้าดูถูกมันก็ดูถูกตัวเองนะคะแล้วก็อย่าด่าหลายคนนะด่ามันก็ด่าตัวเองนะคะเว้าซ้ำนี่แหละนะคะข้อยก็ได้บอกกับน้องนะคะ บอกกับน้องหล้าทุกคน FC บอกกับน้องหล้าว่า น้องหล้าเอ้ยนะคะ ผู้ใดก็ว่าจังใดก็ไม่ต้องสนใจนะคะ ก็บอกว่าไปให้ไกลนะคะ บินให้สูงนะคะน้องหล้าต้องไปให้ไกล บินให้สูงนะคะ ค่ะนะกับที่ว่าไอ้พวกที่ว่ามันกำลังนินทา มันกำลังว่าน้องนะคะ ตอนนี้มันบ่มีที่ยืนกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้ยชงเลงชงเลงเสียใจกันว่าตันว่าตันเนี่ยบางคนก็ฮ้องไห้ฮ้องอีหยังกันไปว่าเสียใจหลายว่าตันเนี่ยก็หวังหลายเนาะหวังจะทำร้ายน้องหล้าหลายเนาะนะคะ โอ้ยหวังแท้ๆจะทำร้ายให้ได้นะกูจะต้องเอามาฆ่ามันให้ได้นะคะ กูจะต้องเอานักร้องคนนี้มาขึ้นวงให้ได้ กูจะต้องเอามาฆ่าอีไหลให้ได้ว่าแต่เด็กถ้านักร้องคนนี้ขึ้นวงได้แล้วว่าแต่เด็กเฮ้ยคำหล้ามันตายยังเขียดว่าแต่เด็กโอ้ยสารพัดที่มันจะเว้าเนาะนะคะ อยากเว้าจังใดก็ให้เว้ากันไปโลดนะคะบ่ต้องไปสนใจนะคะน้องหล่าได้แบบนี้นะคะน้องหล่าฮ้องเพลงก็ได้แบบนี้นะคะ เสียงเขาก็เป็นสไตล์ของถ้าใครถามหาก็ว่าสไตล์ของคำหล้าน่ะ สไตล์ของคำหล้าน่ะเขาจิฮู้เลยว่าคำหล้าเป็นจังไดฮ้องเพลงแบบไหนสไตล์คำหล้าเป็นจังไดเขาฮู้เลยว่าสิฮ้องเพลงแบบไหน ก็ฮู้กันเลยนะคะเพราะว่าน้องหล่าบ่แม่นคนฝั่งไทยน้องหล่าเป็นคนฝั่งใต้นะคะจะให้เอาสำเนียงของไทยนะมันบ่ได้ดอกนะคะเพราะว่าน้องหล่าเขาก็ฮ้องเพลงมาโดนแล้วนะคะบ่แต่ว่าเขาฮ้องเพลงมาโดนในเพลงที่เขา cover มาทุกเพลงทุกเพลงน่ะมีแต่เพลงม่วนๆทั้งนั้น มีแต่เพลงม่วนๆทั้งนั้นเลยนะคะที่ว่า cover น่ะนะคะแต่ว่าถ้าจะเอามาให้ไอ้อิหยังน่ะ ให้มาเป็นแบบว่าอิหยังน่ะให้มาเป็นแบบว่า อักขระให้เหมือนคนไทยน่ะมันบ่ได้ดอก เพราะว่าน้องเขาบ่ได้เรียนภาษาไทยมันบ่ได้ดอก เข้าใจซะเด้อ อย่าแต่เก่งกันหลาย ด่าตลอด ป๋าก็โชว์ละทีนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ ก็บอกว่าอย่าฟ้าวย่างอย่าฟ้าวย่างแล้วเพิ่นก็ย่างบ่จักว่าอิหยังนะข้อยบ่เข้าใจเขาคือกันน่ะบอกเขาก็บ่ค่อยจำเลยนะคะข้อยบอกว่าอย่าฟ้าวย่างอย่าฟ้าวย่าง ก็สิว่าจั่งใดกับเพิ่น เอ้ย จักว่าอิหยังเขาเป็นโรคอิหยังเขาก็บ่จัก ยิ่งเฒ่ายิ่งเป็น <laughs> ก็สิว่าจั่งใดบอกอย่าฟ้าวย่างให้ข้อยเฮ็ดคลิปก่อนเพิ่นก็ย่างผ่านไปเลยบ่จักว่าอิหยังของเขา โอ้ย อยากว่าหยังอ่ะบ่ว่ากันเด้อเนาะนิดๆหน่อยๆเนาะนะคะนิดๆหน่อยๆบ่ว่ากันเนาะนะคะแต่ถึงได้บอกพี่พ่อก็ได้บอกว่าคำลาไปให้สุดเด้อนะคะบินให้สูงเนาะนะคะบ่ต้องไปสนใจนะคะฮ้องเพลงก็ฮ้องไปสไตล์ตัวนี้แหละนะคะผู้ใดคิดมาว่าจังใดก็เตืออยู่นะคะเตืออยู่ก็เตือเพิ่นนั่นแหละครูสอนครูอาจารย์สอนก็เตือนั่นแหละแต่ก็ว่าบางอย่างนะคะแต่ว่าตัวเฮ็ดบ่ได้ตัวก็อย่าฝืนเนาะนะคะตัวก็ต้องเอาใจตัวใส่นำนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะคลิปนี้ก็เท่านี้เด้อนะคะโอ้ยเนาะค่ะค่อยว่าบอกว่าข่อยก็บอกเพิ่นแล้วเด้อว่าอย่า เวลาข่อยเฮ็ดคลิปอยู่บางทีเนาะเวลาข่อยเฮ็ดคลิปอะอย่าเข้ามาย่างป๋าก็มาย่างโอ้บ่เป็นหยังเนาะนะคะนิดๆหน่อยๆเนาะนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ